สวัสดีครับท่านผู้ชมเกม Samurai Master นะครับ วันนี้ ผมจะมาเล่นเอ่อมาตีบอสนะครับบอสกบฏนะ ผมดองไว้ประมาณเกือบๆจะยี่สิบตัวได้นะครับบอสนะ ก็เลยจะมาทำคอนเทนต์ตีบอสกันนะครับ คอนเทนต์ก็อาจจะซ้ำไปซ้ำมานิดนึงนะครับ arena บุกทำลายนะฮะกบฏนะครับ <laughs> ซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้นะครับก็ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเหมือนกันนะครับเพราะว่า ระบบก็ยังปลดล็อกไม่เยอะเลเวลก็ยังไม่เยอะพลังก็ยังไม่เยอะ ประสบการณ์ความรู้เกี่ยวกับเกมนี้ก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเลยทำคอนเทนต์ที่พอทำได้ไปก่อน นะ โอเคนะครับ เรามา อัปเดตค่าพลัง ไอ ดี ผมกันดีกว่านะฮะ ตอนนี้เลเวลห้าสิบเอ็ดนะครับพลัง สองล้านห้าหมื่นสองพัน นะครับเลเวลก็ เกือบจะอัพไปห้าสิบสองแล้วนะฮะขาดอีกประมาณ หนึ่งพัน อี เอ็กซ์ พี นะครับ ก็อัพไป เวลห้าสิบสองได้ไม่ถึง หนึ่งพัน ด้วยซ้ำนะฮะประมาณสองร้อยก็อัพแล้วนะครับ ช่วงนี้เวลอัพบ่อยนะครับตั้งแต่ปลดล็อก dungeon เอ่อ ตั้งแต่ปลดล็อก dungeon เอ่ออะไรนะ dungeon ยอดเยี่ยมนี่นะฮะเนี่ยตั้งแต่ปลดล็อก dungeon นี้มาเลเวลก็ไหลเป็นน้ำเลยนะครับ คือมันได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากนะฮะแต่ละตาตาละเป็นพันนะครับ แล้วเราก็ไปกดกวาดล้างเพื่อหาวัตถุดิบมา ปลุกพลังขุนพลนะครับมันก็ขึ้นไปอีกนะฮะหนึ่งครั้ง หนึ่งพัน นะครับห้าครั้งก็ ห้าพัน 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 ไปเรื่อยๆนะครับเวลมันก็เลยขึ้นไวเนาะ โอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เราไปหวดบอสกบฏกันเลยนะครับ เข้าไปที่กบฏนะฮะรับยาบำเพ็ญเอ้า โอ้โหผมลืมนะครับผมลืมว่า บอสมันมีระยะเวลานะครับ โอ้ผมปล่อยไก่ตัวเบิ่มเลยนะฮะ บอสมันมีระยะเวลาในการอยู่นะครับถ้าเกินระยะเวลามันก็หายโอ้โหผม โอ้เสียค่าโง่มากนะฮะโอ้แต่ไม่เป็นไรเราอัญเชิญบอสได้สามตัวนะครับ โอ้โหบอสแต่ละตัวที่ผมเก็บไว้ในแบบเลเวลสามสิบเลเวลสี่สิบงั้นเลยนะ โอ้เสียดายมากนะฮะโอเคไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ปล่อยไก่ตัวเบิ่มเลยนะ โอเคนะครับผมจะตีแบบ โจมตีทั่วไปเนาะจะได้เป็น damage แบบ pure ๆนะครับถ้าโจมตีแบบทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็น damage คูณสองนะครับ อ่ะเปิดไปก่อนครับเฮียตะ buff damage ให้เพื่อนนะสวย นะโนบุนางะครับไปลดเกาะ แล้วก็ตามด้วยฮิเดโยชิครับสาด damage ไปสี่แสนกว่าเลยนะ นะจากนั้นก็เป็นมิตสึนารินะครับพ่นควันออกจากปากไปนะ ตัวละครหลักผม damage ไม่ถึงแสนนะ ยังได้อยู่นะครับโอ้แต่รู้สึกแย่มากเลยนะปล่อยไก่ตัวเริ่มเลยนะครับ ผมลืมนะฮะลืมคิดว่า บอสมันมีระยะเวลา ในการคงอยู่นะครับถ้าเวลาเกินมันก็หนีไปนะ โอ้แย่ๆนะครับแย่เสียดายเลยนะ ดองไว้เป็นสิบสิบตัว ถึงสิบหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่เยอะเยอะพอสมควรนะครับ ผมจะไม่กดข้ามนะผมจะไม่กดข้าม คิดว่าน่าจะฆ่าได้อยู่นะครับอีกสอง turn นะ น่าจะฆ่าได้อยู่นะครับเลือดเหลือประมาณหนึ่งล้าน สามแสนนะ โอเคนะครับ โนบุนางะจัดไปอีกสักแสนหนึ่งสิแสนสองนะครับ ลดเกาะลดเกาะแล้วก็สาด damage โอ้สามแสนนะครับแรงใช้ได้เลยนะ เหตุผลนะครับที่ ฮิเดโยชิผมมันแรงนะครับเพราะว่ามันบวกสี่นะ ฮิเดโยชิผมอัพขั้นบวกสี่นะครับโนบุนางะเพิ่งบวกสามนะครับ damage มันก็เลยต่างกัน โอเคจบนะครับบอสตัวแรกเลือดสี่ล้านจบภายในดาบเดียวนะครับ โอเคตัวต่อไปนะครับเลือดสี่ล้านเจ็ด เป็นตัวเกรดสีเขียวนะครับอาจจะไม่เก่งเท่าสีฟ้าเมื่อกี้เป็นตัวเกรดฟ้านะครับ มันก็เลยแลดูเก่งๆหน่อยนะ โอเคนะครับไปหัวต่อกันเลย ฮินาตะขอสักห้าแสนถึงไหม ไม่ถึงนะครับสี่แสนนิดๆนะโนบุนางะลดเกาะไปอีกทีนึง เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นละสามแสนนะครับโอ้ damage คนละโยชน์เลยนะ ก็ได้อยู่นะครับก็ยังได้อยู่นะ ก็ ไม่รู้นะครับว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดีนะ ว่าจะทำคอนเทนต์รีวิวระบบปลุกพลังนะครับแต่ก็ ผมเองก็เล่นมาไกลไกลมากแล้วนะครับสำหรับปลุกพลังก็เลย ไม่ทำดีกว่านะฮะเพราะว่าความรู้ของผมเองก็ยังไม่เยอะมาก เผื่อตีตีขัดขัดนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่รู้เรื่องนะฮะ แย่เลยนะครับแบบนั้น โอเคเลือดบอสเหลือประมาณสองล้านนะครับเหลือประมาณสองล้านนะ สองล้าน turn ละหนึ่งล้านก็น่าจะพอได้อยู่นะครับ โอเคนะ นะลดเกาะไปครับโนบุนางะแล้วก็สาด damage เข้าไป สวยครับได้อยู่ โอ้อาหารปากมิซึนาริเลยนะครับเนี่ย มิซึนาริตีสามเป้านะครับขุนพลศัตรูก็เหลือสามตัว ก็ตีโดนทั้งสามตัวเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ turn สุดท้ายอาจจะตีไม่ตายก็ได้นะครับเนี่ย อาจจะตีไม่ตายนะ โหแย่เลยนะครับเนี่ย เรียบร้อยนะครับตีไม่ตายนะ โอเคเดี๋ยวเราไปตีอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบนี้มันตายแน่นอนนะฮะ เหลืออยู่เก้าแสนเองนะครับ เนี่ยฮินาตะก็จัดไปละสามแสนนะฮะ โนบุนางะจัดไปอีกนะครับโนบุนางะอาจจะไม่แรงนะครับแต่พอฮิเดโยชิกับ มิซึนารินะครับแรงนะเพราะว่า โนบุนางะมันลดเกาะศัตรูนะครับ ส่วนฮิเดโยชิมิซึนาริเนี่ยก็ได้เวลาทำ damage นะฮะ ก็ได้อยู่นะครับเนี่ยโอเคเหลือไอ้ตัวเดียวแล้วนะครับไอ้ตัวถือพัดนะ เดี๋ยวผมตีบอสสามตัวนี้เสร็จก็ไปดู arena กันต่อนะครับ โอเคอูคิเมื่อกี้สามหมื่นสี่เลยนะคิค่อนข้างแรงเลยนะครับสำหรับ ฮินาตะนะ อ่ะโอเคนะครับผมจะตีแบบ ใช้พลังทั้งหมดนะครับหรือว่า damage คูณสองนะ เรามาดูกันว่า damage จะจัดจ้านนะฮะ เมื่อกี้ ฮินาตะประมาณสี่แสนใช่ไหมมาดูรอบนี้ครับเท่าไหร่โอ้โหล้านหนึ่งเลยนะครับ damage คูณสองนะ โนบุนางะสี่แสนนะครับฮิเดโยชิผมว่าหลักล้านโอ้ล้านสี่นะ damage คูณสองนะครับอย่าเพิ่งดีใจนะฮะ damage คูณสองนะโหการ heal ก็คูณสองนะครับ heal สองแสนเลย ฮินาตะโอ้ ฮินาตะคิเก้าหมื่นหกนะฮะเมื่อกี้ แรงนะครับเนี่ยแรง ไม่ใช่ว่าขุนพลผมโหดนะผม ผมตีแบบคูณสองนะฮะ damage มันก็เลยคูณสองนะ โอเคเรียบร้อยนะครับ ถ้าถ้าไม่คูณสอง damage ได้ขนาดนี้ก็คงจะแบบ อ่าโอเคมันมีรับทั้งหมดนะโอเครับทั้งหมดเลย อู้ได้ของเยอะอยู่นะ โอเคนะจบไปแล้วนะครับสำหรับการตีบอสกบฏ โอเคเดี๋ยวเรารับของอะไรกันสักเล็กน้อยแล้วกันเนาะ ปึ๊บมาเยอะใช้ได้นะครับ ตอนนี้ผมมีทองอยู่ หกพัน นะครับไม่รู้จะทำอะไร ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะเก็บไว้ก่อนนะครับ โอเคนะตามที่สัญญากัน เราไปตี arena กันเลยนะครับ โอเคนะฮะผมจะไม่เลื่อนไปตีอันดับบนๆนะครับ เกมมันตึงก็จริงนะแต่อันดับ arena ผมเนี่ยมันจะขึ้นไปไวเกินไปนะครับ ทำให้พลังรบของผมกับอันดับ arena เนี่ยมันหักล้างกันนะครับ อันดับ arena ไปไวนะครับแต่พลังรบเนี่ยไปช้า เวลาเราเล่นเวลาเราตี arena ครั้งถัดไปเนี่ยมันจะลำบากนะครับ ถ้าผมเล่น arena อีกตาหนึ่งเวลผม up เลยนะ โอเคนะครับ อันนี้น่าจะเป็นก๊ก พันธมิตรหรือเปล่านะสำหรับศัตรูนะครับน่าจะเป็นพันธมิตรนะ ก็จบไวนะครับเพราะว่าพลังรบมันต่างกันมันเลยจบไวนะ เวล up หรือเปล่าเอ่ย up นะฮะ เลเวลห้าสิบสองไม่มีอะไรปลดล็อกนะครับ โอเคไม่มีอะไรปลดล็อกเนาะ ก็คงจะมีแต่อัพ อัพเกรดขุนพลนะครับแต่ไอ้แต้มจิตขุนพลผมมันหมดไปแล้วนะครับ ไม่ใช่แต้มจิตขุนพลสิ อี เอ็กซ์ พี นะครับ อี เอ็กซ์ พี ที่เอาไว้อัพขุนพลอัพเวลขุนพลนะฮะ ของผมมันเหลืออยู่ประมาณแสนเดียวนะครับ อัพตัวไหนไม่ได้เลยนะถ้าจะอัพได้ก็คงจะมีแต่เนเนะนะครับที่อัพได้เพราะว่าเป็นตัวส้มนะฮะมันใช้ของไม่เยอะ ส่วนตัวทองกับตัวแดงใช้เยอะนะครับอาจจะไม่พออัพนะหนึ่งแสนนะฮะ เล่นไปเรื่อยๆนะครับไม่ค่อยรีบไม่ค่อยร้อนนะ โอ้โหฮินาตะปาดาบแต่ละที หายเลยนะแถวหน้า จบนะครับจบไวจบไว ไต่ไปเรื่อยๆนะครับเราไต่เรื่อยๆเราไม่ซีเรียสโอเคนะครับตอนนี้ก็เริ่ม เจอศัตรูที่พลังมากขึ้นแล้วนะครับโอ้ทีมเขามี ทาเคฟุรุนะครับแล้วก็มีเบงเคหรือเปล่าเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจ แล้วก็เซเมนะครับ เซเมแล้วก็โยชิซึเนะนะฮะอ่า ขุนพลบางตัวก็พอรู้อยู่นะครับทำการบ้านมาดีโอเคตอนนี้เริ่มเจอ ผู้เล่นที่ระดับพลังห้าหกแสนแล้วมันต้องอย่างนี้สินะฮะ ต้องเจอสูงๆแบบนี้นะครับรู้สึกว่าทีมเขาจะเล่นเหมือนผมเลยนะก็คือก๊ก โอดะนะครับคนคนทางด้านขวานะตัวละครเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แค่เขาไม่มีฮินาตะนะไม่รู้ว่าเขามีหรือเปล่าอาจจะไม่มีก็ได้นะครับ มาต่อเลยนะ เจอกับก๊กตำนานอีกแล้วนะครับ น่าจะตำนานนะ มีทางด้านเอ่อ อิจิยาสุหรือเปล่าอิเอยาสุหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ ยังเล่นไม่นานยังไม่คุ้นชินกับขุนพล เนื่องด้วยเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับแต่ละตัว ถ้าเป็นภาษาจีนแบบเกมจีนทั่วไป เกมสามก๊กจีนทั่วไปก็พอจำง่ายว้าวมาเจอทาเคดะนะครับ ทีมเขามีชินเกนกับคาคาชินะตัวที่ผมพอคุ้นๆนะครับ ชินเกนที่เป็นตัวถือขวานนะเป็นตัวแดงนะครับ ชินเกนโยคิมุระนะครับถือขวานเหมือนกันเลยนะ โอเคมีรางวัลเด้งได้อะไรเอ่ย ได้เป็นหนังสือเลื่อนขั้นนะฮะ หนึ่งพันเล่มเลยนะครับโอเค กำลังรวบรวมอยู่พอดีเลยนะ มาเจอกับอะไรเอ่ยก๊กผสมเหรอ มีมิซึฮิเดะแล้วก็ คาซุมัตสึนะครับคิโยมัตสึคาซุมัตสึ น่าจะคาซุมัตสึนะครับที่เป็นไอตัวถือปืนลูกซองนะ ก็จำตัวละครขุนพลไม่ค่อยได้ซะด้วยนะครับนี่โยคิมุระนะในหน้าโหลดเมื่อกี้นะครับ โอเคตอนนี้เราอยู่ที่อันดับห้าร้อยนะพอไปก่อนแล้วกันนะครับเราไป อัพพลังรบกันของเราสักเล็กน้อยแล้วกันเนาะ ตอนนี้ผมอัพไปที่บวกเจ็ดนะครับ ผมจะขึ้นบวกเจ็ดทุกชิ้นเลยนะ การเล่นของผมนะครับผมจะอัพทีละชิ้นทีละชิ้นให้มันพร้อมๆกันนะครับ ถ้าชิ้นแรกบวกเจ็ดชิ้นสองก็ต้องบวกเจ็ดนะครับโอเคชิ้นนี้บวกหกอยู่นะ หลอมนะฮะโอ้ได้อยู่นะน่าจะบวกเจ็ดแล้วแหละนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคนะฮะบวกเจ็ดหมดแล้วนะ โอเคอันนี้เป็นบวกเจ็ด ไม่ได้นะฮะ น่าจะกดอัพทั้งหมดนะ โอเค หมดแล้วนะครับสำหรับหินหลอมอุปกรณ์ เราไปดูกันที่การอัปเกรด อัพเวลยันดีกว่านะ ผมมีอยู่ห้าชิ้นนะครับ ที่พอจะโหดๆหน่อยนะครับ ก็คือธง ธงลมไฟนะครับ ที่เป็นยันแดง แล้วก็กระจกยาตะที่เป็นยันแดงเหมือนกันนะครับ เลเวล ยี่สิบสามนะ ผมกำลังเก็บเลเวลยี่สิบสามอยู่นะครับ ผมก็จะไล่ๆไปเรื่อยให้เป็น step step ไปนะครับ ผมจะไม่อัพทีเดียว ให้มันเกินกันนะครับ มันเป็นสูตร มันเป็นสูตรนะ โอเคนะครับ ยี่สิบสาม อันนี้อยู่ที่ยี่สิบ โอเค บวกไป ยี่สิบบวกศูนย์นะฮะ อ่ะ บวกไปอีกครับ ยี่สิบบวกสอง โอเค พลังเพิ่มอีกนิดหน่อยนะ หมดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่หม้อฮิระนี่แหละ แต่หม้อฮิระผมจะเก็บไว้มาอัพบวกสองนะ ไม่ใช่บวกสองสิ บวกสามนะฮะ ตอนนี้หม้อฮิระผมเป็นบวกสามแล้วนะครับ ต้องใช้หม้อฮิระอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เพื่อที่จะมาทำบวกสี่เนาะ ก็จะได้คิ คิบวกมาอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเก้า กลายเป็นสิบสอง แล้วก็ Attack จากเก้าเป็นสิบสองนะครับ ถ้าเกิดล้อมเลเวลสี่นะ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ <coughs> อ่ะ โอเค รับ quest รับ quest นะฮะ ไม่ใช่เคส quest นะครับ ออกเสียงผิดนะ ออกเสียงผิด โอเค เดี๋ยวเราไปอัพอุปกรณ์อีกสักนิดนึงแล้วกันเนาะ อัพอุปกรณ์หน่อยนะ เกมนี้มีอะไรทำเยอะแยะเลยนะครับ มีอะไรทำเยอะแยะจริงๆนะ ผมก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ค่อยรีบไม่ค่อยร้อนนะ ยิ่งรีบมันยิ่งช้านะครับ โอเค มีซูนาริถึงคิวของนายนะฮะ อ่ะ โอเค อัพเวลต่อนะครับ การอัพเวลเนี่ยผมจะเริ่มจากตัวที่โหดสุดมาตัวที่อ่อนสุดนะ จะไปเริ่มจากเฮียตะนะครับ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า โอเคพออยู่นะครับ ฮินาตะเนี่ยจะใช้ หนึ่งแสนห้าพัน นะครับ ส่วน ตัวแดงก็ใช้ หนึ่งแสนห้าพัน นะฮะ อ๋อ ตัวแดงกับตัวทองใช้เท่ากันนะครับ ตัวแดงกับตัวทองใช้เท่ากันนะ โอเคนะครับ อัพเลย ไม่พอตัวอื่นแน่นอนนะครับ ไม่พอจริงด้วยนะ เนี่ยไม่พอ อ่ะ ไม่พอ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ มาดูกันที่ระบบปลุกพลังสิ ปลุกพลังนะครับ เหลือไอตัวนี้นะฮะ เคนดามะนะครับ เคนดามะ โอเค ไปกันเลย ไปรับมา กดห้าครั้งไปเลยนะครับ เพราะว่าการเล่นเอาได้บอส <laughs> ได้บอสมาอีกแล้วแหมจะปิดคลิปเนี่ยได้บอสทุกที โอเค กลับไปประกอบนะฮะ อุปกรณ์ แอทแทกเก้าสิบสี่นะครับ แล้วก็ปลุกพลังไป สวย กดบวกไป โอเค รองเท้าติ๊กถูกไว้ เพื่อให้มันขึ้นที่ร้านค้าขายของนะครับ ประกอบ ประกอบได้แล้วนะ โอเค อันนี้ก็ประกอบเลยนะครับ มันประกอบได้ ตอนนี้ฮินาตะอยู่ที่เลเวลห้านะครับ ส่วนตัวอื่นยังอยู่ที่เลเวล อ่ะ อันนี้ก็เป็นเลเวลห้าเหมือนกันนะ <laughs> โอเค เป็นเคนนามะนะครับ โอเค ประกอบไป ถึงมันจะบวกไม่เยอะนะครับ แต่มันก็ดีกว่าไม่บวกเลยนะ บวกไม่เยอะนะครับ แต่ก็ดีกว่าไม่บวกนะ โอเค ได้มาตั้งแปดร้อยพลังลบเนี่ย ไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ได้แล้ว โอเค พอประมาณนี้ก่อนนะ ผมจะอัพเป็นระบบระบบไปนะครับ โอเค ตอนนี้พลังก็ สองล้านเจ็ดหมื่นหกพัน แล้วนะฮะ ตอนที่เปิดคลิปเนี่ย พลังน่าจะประมาณ สองล้านหกหมื่น หรือเปล่า บวกมาอีกประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ ก็เกมนี้พลังลบบวกค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็บวกเร็วด้วยนะ โอเคนะครับ ท่านผู้ชม ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ จากช่องของผมนะครับ ผมอัพคลิปทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมรอดูได้เลยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ